ຄົນທຸກຄົນທີ່ດຳລົງຊີວິດຢູ່ໃນໂລກໜ່ວຍນີ້ ແມ່ນໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໃນຫ້ວງຂອງການເວລາ ບໍ່ມີຄົນຜູ້ໃດທີ່ຈະສາມາດຝືນ ແລະ ຢຸດຢັ້ງການໝູນໄປຂອງການເວລາໄດ້ ແຕ່ຖ້າຖາມວ່າ ຫາກສາມາດໝູນເວລາຄືນໄປອະດີດໄດ້ ພວກເຂົາຈະເຮັດຫຍັງ? ພວກເຂົາກໍຈະຕອບວ່າ ຈະກັບໄປແກ້ໄຂໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ດີ ທີ່ຕົນເອງໄດ້ເວົ້າ ໄດ້ກະທຳໃນໄລຍະຜ່ານມາ ຄົນເຮົາກໍເປັນແບບນີ້ແຫຼະ
เพชรนะคะซึ่งจอมเพชรเนี่ยเป็น artist ที่ค่อนข้างจะได้รับเหมือนกับตอนนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากนะคะในประเทศ อินโดนีเซียเขาทำงานเกี่ยวกับยุคล่าอาณานิคมนะคะของที่ชวาเนี่ยก็คือว่า ในยุคนั้นเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้กันนะคะว่าตอนนั้นดัชก็เข้ามาครอบครองแล้วก็ผลงานชิ้นนี้เป็นงานวิดีโอที่เขา ให้คน เหมือนกับชามันนะคะหรือว่าพวกพ่อมดแบบประมาณพ่อหมอใช่ไหมคะมาทำพิธีร่ายมนต์ให้กับเครื่องจักรเพื่อที่จะทำให้เครื่องจักรนี้ ปั่นน้ำตาลจากน้ำอ้อยให้เป็นน้ำตาลขาวที่บริสุทธิ์นะคะก็อารมณ์เหมือนกับเราเชิญหลวงพ่อคูณมาเจิม อะไรต่างๆนานาค่ะเรื่องมันก็คือพูดถึงความเป็นสมัยใหม่ที่เหมือนกับว่า ในยุคนั้นของบ้านเราก็คือยังไม่ได้ทันสมัยมากแต่ว่าเราก็ยังมีความเชื่อในเรื่องพ่อมดหมอผีหรือไสยศาสตร์อยู่นะคะ อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งของคุณมาเรียนะคะที่ เขาพูดถึงเรื่องความเป็นเมืองก็คือ ใช้รถจี๊ปนะคะถ้าเกิดใครไปมะนิลาก็อาจจะเคยเห็นจี๊ปนี่นะซึ่งเป็นจริงๆแล้วไอ้ตัวจี๊ปนี่นะเป็นรถจี๊ปของที่อเมริกากับ ประเทศญี่ปุ่นได้ เหมือนกับทิ้งไว้ค่ะตอนที่หลังสงครามแล้วก็พอดีคนท้องถิ่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับรถจี๊ปอันนี้ดีเพราะมันเหลือเยอะมากเขาก็เลยมาปรับปรุงทำเป็นเหมือนรถตุกๆบ้านเรานะก็คือเหมือนสองแถวก็คืออันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มันตกค้างหลงเหลืออยู่จากช่วงที่แบบล่าอาณานิคมหรือว่าช่วงสงครามโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าคนท้องถิ่นก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็จะทำยังไงให้อยู่ได้กับสิ่งเหล่านี้นะคะ นี่ที่สองก็คือของคุณอูดัมเดี๋ยวเขาจะพูดถึงงานเขาเองนะคะ Udam, maybe you have to say a few words about your work. Yeah.
Good afternoon, everyone. Thank you for coming today. I know it's very hot. <laughs> It's a pleasure for me to show this work here at the Jim Thompson Art Center with Jeep's invitation. And I made this work because when I came back to Vietnam after about 10 years of studying abroad, the amount of traffic for me is really crazy that I couldn't drive my bikes for about 3 weeks. And I would be just taking a ride, behind my friend's back. And then after 3 weeks, I got really angry. I'm like, I need to do it. And I finally did it. But one thing about riding motorcycle behind the back of my friends, when you don't have to do anything, is you can observe. And I feel that there's a sense of like really Zen-like. It's like
Thompson Art Center, and thank you very much all of you for joining our artist talk.
ก็เริ่มต้นเหมือนกันขอบคุณนะคะทุกคนที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณทางจิมทอมสันที่เชิญมาเข้าร่วมนิทรรศการนะคะ
One thing I would like to say about myself, I write a poem and do the installation art and making films. All of my films and all my works are based on my poem. I got a lot of idea by writing the poems.
แล้วก็งานที่ส่วนใหญ่ดันทำ ที่เซมอนไนทำเนี่ยก็คือจะมีงานบทกวีก็คือจะเขียนกวีทำภาพยนตร์แล้วก็เหมือนรวมถึงงาน installation แล้วก็ผลงานศิลปะนะคะ
So Burma and Thailand, so we are neighbor, and you maybe know about our country. So we are staying very long time under military dictatorship. So people in Burma are very difficult to live in because of we don't have a freedom, we don't have everything controlled by the military or dictatorship.
แล้วก็ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นเพื่อนบ้านก็ คนก็น่าจะรู้จักเราเลยนะเข้าใจสถานการณ์ประเทศพม่าอยู่พอสมควรนะประเทศพม่าเป็นประเทศที่ถูกควบคุมโดยเป็นการทหารแล้วก็เป็นประเทศที่มีการถูกควบคุมค่อนข้างมากแล้วก็คนไม่ค่อยมีอิสระแล้วก็ทำทุกอย่างได้ยากมากๆสำหรับในประเทศพม่านะคะ ก็คนก็ใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างลำบาก
So everything that we need to, or when we are write a poem, we need to mention our poem at the magazine. We need
จริงๆชื่องาน มันยาวมากนะครับ ชื่องานยาวจริงๆนะครับ The Storm อะไรสักอย่างนะผมเองก็เกือบจะจำไม่ได้นะครับ จริงๆชื่องานผมให้เครดิตนิดนึงนะครับ ก็ ผมยืมมาจาก Dialogue หนังฮังการีนเรื่องหนึ่ง คือเรื่อง Turin Horse ของเบลาทานะครับ หนังมันพูดถึงกิจวัตรในช่วงไม่กี่วันของ พ่อกับลูกสาวนะครับ แล้วก็ม้าตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในดินแดน อาจจะเรียกว่าตูรินหรือที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันมีสภาพเป็นดิสโทเปียมากนะครับ ลองไปดูเอากันละกันเป็นหนังขาวดำแล้วก็ถ่าย long take 30 ช็อตที่แบบน่าสนใจมาก แล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายของเบลาทา ผมยืมชื่อ ผมยืม dialogue มาสองช่วงนะครับ แล้วก็มันต่อกันพอดีแล้วก็ เอามาใช้ซะเลยนะครับ เป็นงานจริงๆ น่าจะเป็นการแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีนึงนะครับ เพราะภาษาที่เขาสนทนากันเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ตัวงานชิ้นนี้จริงๆต้องขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบนะครับ แล้วก็จิมทอมสันอีกทีที่เสี่ยงเชิญผมมาแสดงนะครับ ผมใช้คำว่าเสี่ยงนะครับ ผมใช้คำว่าเสี่ยง เพราะว่าไม่ใช่ในเนื้อหาของงานนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่นักทำวิดีโอ ไม่ใช่ทั้งนักทำหนัง ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น แต่ว่า ผม